คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจันทนิมิตรและพื้นที่ใกล้เคียง ขอเชิญชวนทุกท่านพบกับตลาดนัดแมะ ตลาดนัดเปิดใหม่ เพื่อคนในชุมชนอย่างแท้จริง จำหน่ายสินค้า ของกิน ของใช้ อาหารพื้นบ้าน และของดีจากชุมชน ที่จะมาให้คุณเลือกช็อป เลือกชิม กันแบบจุใจ เปิดขายทุกวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ เริ่มวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ณ ซอยทวีเจริญจันทนิมิตร จังหวัดจันทบุรี ไม่ว่าจะสายกิน สายช็อป พ่อแม่พี่น้อง พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ตลาดนัดแมะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตลาดชุมชนแห่งนี้ สอบถามหรือจองล็อก ติดต่อ คุณก้าว โทร ศูนย์หกสาม สามสองสี่ เจ็ดแปดเก้าแปด หรือคุณมนัส โทร ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกเก้าสอง แล้วพบกันที่ตลาดนัดแมะ ตลาดของคนท้องถิ่น แฮชแท็ก ตลาดนัดแมะ แฮชแท็ก ตลาดนัดเปิดใหม่ แล้วพบกันค่ะ
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจันทนิมิตรและพื้นที่ใกล้เคียง ขอเชิญชวนทุกท่านพบกับตลาดนัดแมะ ตลาดนัดเปิดใหม่ เพื่อคนในชุมชนอย่างแท้จริง จำหน่ายสินค้า ของกิน ของใช้ อาหารพื้นบ้าน และของดีจากชุมชน ที่จะมาให้คุณเลือกช็อป เลือกชิม กันแบบจุใจ เปิดขายทุกวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ เริ่มวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ณ ซอยทวีเจริญจันทนิมิตร จังหวัดจันทบุรี ไม่ว่าจะสายกิน สายช็อป พ่อแม่พี่น้อง พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ตลาดนัดแมะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตลาดชุมชนแห่งนี้ สอบถามหรือจองล็อก ติดต่อ คุณก้าว โทร ศูนย์หกสาม สามสองสี่ เจ็ดแปดเก้าแปด หรือคุณมนัส โทร ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกเก้าสอง แล้วพบกันที่ตลาดนัดแมะ ตลาดของคนท้องถิ่น แฮชแท็ก ตลาดนัดแมะ แฮชแท็ก ตลาดนัดเปิดใหม่ แล้วพบกันค่ะ
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีก วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจันทนิมิตรและพื้นที่ใกล้เคียง ขอเชิญชวนทุกท่านพบกับตลาดนัดแมะ ตลาดนัดเปิดใหม่ เพื่อคนในชุมชนอย่างแท้จริง จำหน่ายสินค้า ของกิน ของใช้ อาหารพื้นบ้าน และของดีจากชุมชน ที่จะมาให้คุณเลือกช็อป เลือกชิม กันแบบจุใจ เปิดขายทุกวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ เริ่มวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ณ ซอยทวีเจริญจันทนิมิตร จังหวัดจันทบุรี ไม่ว่าจะสายกิน สายช็อป พ่อแม่พี่น้อง พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ตลาดนัดแมะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตลาดชุมชนแห่งนี้ สอบถามหรือจองล็อก ติดต่อ คุณก้าว โทร ศูนย์หกสาม สามสองสี่ เจ็ดแปดเก้าแปด หรือคุณมนัส โทร ศูนย์หกสาม สามสองหก หนึ่งหกเก้าสอง แล้วพบกันที่ตลาดนัดแมะ ตลาดของคนท้องถิ่น แฮชแท็ก ตลาดนัดแมะ แฮชแท็ก ตลาดนัดเปิดใหม่ แล้วพบกันค่ะ
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้